ซึ่งตอนนี้นะฮะเราได้ใส่ cobblestone ไปแล้วเรียบร้อยนะฮะ ซึ่งแน่นอนว่า หนึ่งต้นนั้นเผาไม่พอนะฮะ เพราะฉะนั้นเอาออกดีกว่านะ เอาไปใส่ทำไม <laughs> เออ เอาไปใส่ทำไม เอาออกดีกว่า ดูมัน ซึ่งโรงงานของเรานั้น เราจะสร้างด้วยอะไรดีนะฮะ เอาเป็นบล็อกสีเขียว มันก็ต้องมีขนแกะ ไม่เอาขนแกะมัน อ่า มันอาจจะ คอนกรีต คอนกรีตต้องมีอะไร คอนกรีตต้องมีอะไร นั่นดิ คอนกรีตต้องมีอะไร เออ นั่นดิ <laughs> เอ แล้วเราจะเอาบล็อกอะไรเป็นสีเขียวดี นะฮะ โอ้โอ้ เมื่อสักครู่นี้นะฮะ มันมีการโตเป็นบล็อกที่สามแล้วมันก็ตรึดๆนะฮะ คือคุณผู้ชมไม่เห็นแน่นอนนะฮะ แล้วก็ข้าพเจ้าก็ไม่เห็นเช่นกัน ซึ่งมันออกมาสองต้นอย่างนี้เรียบร้อยนะฮะ ซึ่งก็ต้องรอไปอีกสักพักหนึ่งนะฮะ เพื่อให้มันได้ครบที่จะเผาไอเทมหนึ่งชิ้นนะฮะ ก็ระบบอัตโนมัติก็เป็นอย่างนี้นะฮะ คือไม่ได้ใส่เองเลยนะเมื่อกี้ โอเคนะฮะ ขอรื้อสักครู่หนึ่งนะฮะ เพราะว่ารู้สึกว่าฟาร์มนี้มันจะผิดพลาดนิดหน่อยนะฮะ เล็กน้อยนะฮะ เล็กน้อย เล็กน้อย เอาออก เอาออก อ่า อันนี้ silk touch ปะ เออ silk touch โอเค ขออนุญาตทุบนะฮะ หรือมันไม่ต้องทุบ เออ ทุบๆไปเถอะนะ ไม่เป็นไรหรอก <laughs> โอเคนะฮะ ตรงนี้เราก็จะวางเป็นบล็อก อย่างนี้ อ่า เออ มันต้องอย่างนี้ดิ อ่า hopper อ้าว เราไม่ craft วิ hopper อ่ะ อย่าบอกมันถูกดูดเข้าไปแล้ว นั่นอย่าว่าแล้วเชียว โอเค ตรงนี้อย่างนี้นะ อ่า เสร็จแล้วนะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็น ยังเหมือนเคยนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นอันนี้นะฮะ เออ อันนี้ก็จะเป็นอันนี้ เออ ง่ายดีแฮะ คำพูดนั้นง่ายมาก อ่ะ นะ ตรงนี้ก็จะเป็น cobblestone ตรงนี้ก็วางเป็นกระจกก็ได้นะฮะ เพื่อไม่ให้รถมันเลื่อนนะ อ่ะ เรียบร้อย เออ วางเป็นกระจกดีกว่าไป เพื่อความปลอดภัยนะฮะ ในชีวิตและทรัพย์สิน โอ้โอ อ่า โอเค อย่างนี้นะฮะ แล้วเสร็จแล้ว อย่าลืมนะฮะ ว่าข้างบนนี้ก็จะวางเป็นบล็อกดินนะฮะ อันนี้ อ่า หลายๆคนนะฮะ ก็ไปดีไซน์กันเอาเองได้ว่าอยากจะให้มันประหยัดแค่ไหนนะฮะ ไปดีไซน์กันเอาเองได้เลยนะฮะ แต่ก็สังเกตได้ว่าช่วงนี้นั้นไม่ค่อยมีคน เล่นเอาชีวิตรอดให้ลงคลิปกันสักเท่าไหร่นะฮะ เออ เป็นเพราะอะไรเนาะ ไม่ค่อยมีคนเล่นเอาชีวิตรอดลงคลิปเลยฮะ หรือว่าน่าเบื่อหรอ มันก็เป็นไปได้ อ่ะ โอเค เรื่องเรื่องนี้ข้ามมันไป ตรงนี้นะฮะ แล้วเสร็จแล้วตรงนี้นะฮะ ขอวางเป็น cobblestone แล้วกันนะฮะ เพื่อความดูดีมีออร่านะฮะ ไม่ใช่วางผิดบล็อกอีกแล้ว ตอนนี้ฮะก็วางเป็น redstone โอเค ตัวนี้ปึ๊บ เรียบร้อย จบ อ่า เคลียร์ mission complete นะ เสร็จแล้วก็อุดนิดนึงนะฮะ แล้วก็จกก็หมด โอ้ อะไรเนี่ย กลับไปเอากระจกก่อน อ่ะ อย่างที่เมื่อกี้ที่คิดคำนวณไปนะ bamboo สี่อันนะฮะ เท่ากับหนึ่ง item ซึ่งถ้า bamboo มีทั้งหมด หกสิบสี่ล่ะ อันสิ หกสิบสี่ รู้สึกจะเผาได้ สิบหก item นะฮะ เผาได้ทั้งหมด สิบหก item ซึ่งหนึ่ง stack เผาได้แค่ สิบหก item เอง ถ้าอยากให้เผาได้หนึ่งชุดก็ต้อง <laughs> ตามนั้น สี่ stack โอเค เดี๋ยวเราออกก่อนนะฮะ มัน มันเกะกะ <laughs> มันเกะกะ มันเกะกะ อาชืบนะ อาชืบ อาชืบ แล้วก็อาชืบ เรียบร้อยนะฮะ เรียบร้อยนี่ก็คือเป็นฟาร์มดีไซน์แบบง่ายๆนะฮะ แถมมีตัวสำรองด้วยนะฮะ ก็เยี่ยมไปเลย อ่า อันนี้พอมันโตเสร็จปุ๊บ มันก็จะปึ๊บปึ๊บแล้วมันก็ไหลมาตรงนี้ โอเค อันนี้ก็เป็นฟาร์มแบบชั่วคราว ชั่วคราวนะ ซึ่งถามว่าใช้จริงได้ยัง ยังนะ บอกเลยว่ายังนะฮะ ต้องรอไปสักพักหนึ่งก่อนนะฮะ ให้มีการกักตุน bamboo ให้มันมากพอก่อนอะไรประมาณนี้เนาะ อ่า โอเค คือถ้าสมมติว่าทำเป็นโรงงานได้เลยเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นฟาร์มที่สบายที่สุดแล้วนะฮะ เผาของแบบอัตโนมัติเลยนะ ชิวๆ ซึ่งเดี๋ยวขออนุญาตไปหาบล็อกที่อยากทำก่อนนะฮะ แล้วเดี๋ยวกลับมา โอเคนะ ได้ข้อสรุปแล้วนะ เราจะทำเป็น stone brick นะฮะ ซึ่งมันเป็นบล็อกที่คลาสสิกที่สุด เนื่องจากว่าการที่จะใช้คอนกรีตหรือเทอราคอตตานั้นมันยังอาจจะเป็นเรื่องที่ยากอยู่ในปัจจุบันนี้นะฮะ ซึ่งโรงงานของเราจะตั้งอยู่บริเวณแถวๆนี้แล้วกันไหม ไม่เอาอ่ะ มันจะแหลกนะ ซึ่งการเผาอัตโนมัติของเราน่าจะไปตั้งที่ทะเลทรายนั้นดีกว่านะฮะ คืออยู่ดีเป็นโรงงานกลางทะเลทรายอ่ะ นึกว่าโรงงานปั๊มทรายด้วยซ้ำ โอเค ก็สร้างบริเวณนี้นะฮะ ซึ่งอันนี้ก็เป็นบริเวณที่เหมาะสมเลยนะฮะ เพราะว่าก็อยู่ห่างไกลพอสมควรนะ ก็น่าจะพอสมควรนะมั้ง แล้วเราจะใช้ Portal Warp มาแทนนะฮะ ในการที่เราจะเผาครั้งครั้งหนึ่งนะ อ่า ซึ่งยังไกลไม่พอนะฮะ โรงงานเป็นโรงงานที่ตั้งกลางทะเลทรายอ่ะ ดูเป็นอะไรที่ดีเนาะ <laughs> โรงงานตั้งกลางทะเลทราย เป็นไอเดียที่แปลกใหม่ดีนะฮะ โอเค โอ้ ตรงนั้นมันกำลังเรียบพอดีเลย เราจะตั้งตรงนั้นเลยนะฮะ โรงงานของเรานะฮะ อันนี้คลิปนี้เป็นการร่างและการอธิบายเทคนิคต่างๆนะฮะ ซึ่งโอเค เราจะสร้างในช้างช้างหนึ่งนะฮะ เออ เราต้องดูอันนั้นด้วย เขาเรียกว่าอะไร มันเรียกว่าอะไรนะ โอ้ แม่แม่แม่ แม่เจ้า เราเราขอกินพื้นที่เยอะหน่อยแล้วกันนะ คือมันต้องดูอันนั้นด้วยนะ สิ่งนั้นก็คือเรียกว่า เอ่อ สปอนช้างนะฮะ ซึ่งมันต้องดูสิ่งนั้นด้วยนะฮะ มันจะได้ประสิทธิภาพที่ดีที่สุดนะฮะ เราขอกินสักประมาณสองช้างแล้วกันนะ จากจากในภาพในหัวนะฮะ เอาไปสักสามช้างเลย จัดไปเลยนะฮะ เออเออเออโอเค บล็อกหมดไม่เป็นไรนะฮะ โอเค ประมาณนี้นะฮะ เราจะสร้างในในในประมาณนี้นะฮะ แล้วข้างไอแนวนี้นะฮะ ไปอีกสักสองช้าง อ่า สามช้างไปเลยนะฮะ ให้มันเป็นสี่เหลี่ยม เขาเรียกว่าอะไร จัตุรัสไปเลยนะฮะ โอเค อันนี้ก็เป็น เอ่อ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร เป็นคลิปที่อธิบายเทคนิคต่างๆนะฮะ แล้วก็มาร่างโรงงานของเรานะฮะ ซึ่ง Factory ของเรานี้จะสร้างเสร็จในอนาคตนะฮะ ซึ่งอาจจะมาทำในคลิปหน้านะฮะ เดี๋ยวนะ สองช้าง สามช้าง โอ้ย ต้องเคลียร์ตรงนี้ด้วยนะ โอเค ก็ได้มั้ง ขอ monster อย่าเกิดแล้วกันนะฮะ มาเรามาปักท็อตบริเวณรอบๆนี้ก่อนแล้วกันนะฮะ โอเค อ่ะ ประมาณนี้นะฮะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ไม่ค่อยมีอะไรนะฮะ แต่ก็อธิบายเทคนิคแบบละเอียดยิบเลยนะฮะ ซึ่งก็น่าจะเอาไปเป็นไอเดียในการคิดต่างๆได้นะฮะ เอาขอ save พิกัดไว้เลยนะฮะ ขออนุญาต save พิกัดก่อน โอเค กลับได้ ส่วนคลิปนี้นะฮะก็หมดเวลาแล้วนะฮะ พบกันใหม่นะฮะ วันจันทร์หน้า หรอ ใช่มั้งโอเคนะเดี๋ยวขอกลับบ้านสักครู่โอเค ถึงบ้านแล้วนะฮะ ซึ่งการเดินทางนั้นไกลจริงๆนะ โอเค ก็คือเราจะร่างโครงการไว้ใหญ่มากนะฮะ ซึ่งมันก็ต้องเอาไว้ในอนาคตอีกทีนะ เพราะว่าตอนนี้ทรัพยากรเรายังมีน้อยมาก ซึ่งส่วนข้อคิดในวันนี้นะ ก็คือไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ยังไม่ได้คิดเลย โอ้ แหละ ข้อคิดในคลิปนี้เหรอ ไม่รู้สิ <laughs> เอาเดี๋ยวคิดสดตรงนี้เลยนะฮะ ก็ ก็ประมาณว่า คือลอง ลองคิด ถ้าเราคิดในสิ่งที่ยากๆไม่ได้นะ ก็ลองคิดในสิ่งที่ง่ายๆดูนะฮะ เรา ถ้าเราไปถึงระดับที่เราสมองตันแล้ว เราลองกลับมาที่เลเวลง่ายดูนะ เผื่อจะคิดอะไรได้มากขึ้น อันนี้ก็คือตอนแรกนะแบบสมองตันมาก คือสร้างแบบนรกมากนะ คือแบบ เปลืองทรัพยากรสุดๆ แล้วได้ประสิทธิภาพที่มันก็เทียบเท่ากับไอ้ประหยัดแบบเนี้ย คือตอนแรกนะครับไปถึงไอเดียตันละ ไม่คิดไม่ออกก็เลยเออรื้อใหม่หมดเลยแล้วกันนะ แล้วลองกลับไปเริ่มต้นที่ศูนย์นะ ลองคิดแบบเบบีคิดดูอะ เออ มัน มันก็ออกมาเป็นระดับประหยัดแบบนี้นะฮะ ซึ่งอันนี้เป็นระดับ อ่า ระดับที่แบบประหยัดสุดๆแล้วนะฮะ ก็ ลองทำตามกันดูนะ เผื่อจะได้ ไอเดียใหม่ๆขึ้นมานะฮะ อ่า